รู้เวลาด้วยนะครับ เมื่อก่อนมันไม่รู้เนาะ โอ้ ตีกราฟให้ด้วย และมันก็ไม่ต้องเห็น ad ของ Google ด้วย กระทบรายได้ของ Google เยอะมากแน่นอน จะมาบูลลี่ว่า ChatGPT ไม่อัปเดตข้อมูลไม่ได้แล้วนะครับ กับฟีเจอร์ใหม่ ChatGPT เวอร์ชัน Search ท้าชน Google ตรงๆ ใครใช้เวอร์ชัน Plus ขึ้นไปนะครับ กดเข้ามาตรงนี้ กดตรงนี้ปุ๊บ เราสามารถถามข้อมูล Fill SearchEngine ได้เลย อากาศตอนนี้เป็นยังไง รู้เวลาด้วยนะครับ เมื่อก่อนมันไม่รู้เนาะนี้4 ทุ่มนะครับ กรุงเทพมีเมฆบางส่วนนะครับ วันนี้พายุฝนฟ้าคะนองเล็กน้อย ค่าฝุ่นอยู่ประมาณนี้เนาะ ที่มาของข้อมูล ดึงมาจาก IQ Air อ่ะ น่าเชื่อถือ เหมือนเขาจะ search มาหลายเว็บไซต์นะครับ คือ search มาเยอะมาก แต่ดึงอันนี้มาตอบเราอ่ะลองอันนี้ หาอีเวนต์สัปดาห์นี้ในกรุงเทพหน่อย เอาจริงก็ยังตอบคำถามนี้ได้ยากมากๆเลย มาดูกันว่าได้ไหมครับ น่าสนใจ ที่มามาจาก All Thai Event แล้วสรุปมาให้เราเนาะคำถามชุดเดียวกันนี้ ถ้าถาม Google จะได้อะไร เป็นอันที่ 2 อันแรกเป็นอันนี้ที่เป็นสปอนเซอร์อ่ะข้อดีอย่างหนึ่งก็คือมัน clean และมันก็ไม่ต้องเห็น ad ของ Google ด้วย การค้นหาของเราก็ง่ายขึ้นเยอะมาก กระทบรายได้ของ Google เยอะมากแน่นอน หุ้น NVIDIA อันนี้ราคาเท่าไหร่ ข้อดีหนึ่งที่มันต่างจาก Perplexity คือความเร็วมันมากๆ เฮ้ย โอ้ ตีกราฟให้ด้วย real time ไหมอ่ะ NVIDIA Corp 136.50 ก็คือ diff กับ Google นิดนึง ก็น่าจะเป็นแค่ Data ที่ไปซื้อมามันอัปเดตแบบ diff กันแค่ไหนนะครับ ซึ่งไม่ได้เยอะมาก ที่มามาจาก Barron นะครับ Use case นึงที่ผมชอบใช้กับ Perplexity มาก ๆ เพราะว่าเวลา Perplexity ถามคำถาม มันสามารถอ่านคำถาม แล้วก็ไปเปลี่ยนเป็น step เป็นขั้นตอนได้เนาะ แต่ Search GPT ทำได้ไหมอ่ะเดี๋ยวลองดูกัน หา Research จาก Consulting ต่างประเทศ ชื่อดังเกี่ยวกับ Gen ลองดู task ที่ผมสั่งไปมี 2 อย่างคือหาข้อมูลเกี่ยวกับ Gen AI สำหรับ CEO และต้องมาจาก Research Consulting Firm ชื่อดังเนาะอ๋อโอเค McKinsey BCG Deloitte PwC กดแหล่งที่มานะครับเขา citation มา 4 แต่จริงๆเขาหามาเยอะมากๆ แล้ว list ก็เป็นตระกูลนี้หมดเลยอ่ะลองอีกรอบนึง เช็คตัวเลขกันนิดนึง ขอสถิติที่น่าสนใจ โอเค เดี๋ยวมาดูเลข 2.6 กับ 4.4 กันนะครับ McKinsey บอกว่ามันเพิ่มได้ 2.6 ถึง 4.4 เนาะอ่ะ 2.6 ถึง 4.4 trillion value เพิ่มมูลค่าเศรษฐกิจได้ล้านล้านดอลลาร์ ลองอีกนิดนึง 79%ของ CEO มองว่าการเร่งนวัตกรรมทางด้านเอาลองไปดู ลองไปดู 79%โอเค อ่ะ น่าสนใจ Perplexity บางครั้งที่ผม test ถ้าไม่ได้กดเป็นแบบการ search แบบ pro บางครั้งมันน่าเกิด hallucinate หรือหยิบเลขมาผิดเหมือนกันนะครับ จริงๆเขาเปิดให้ผมใช้มาก่อนแล้วเขาก็ปิดไปเนาะ เวลาผมใช้ผมก็จะปิด search ออกนะครับ แล้วก็สรุปเป็น key point เอาไว้เล่าให้ผู้บริหารฟังเนี่ยครับ ก็คือปิดความสามารถของการ search ลงไป แล้วก็ใช้ฟีเจอร์ปกติของเขาที่มาทำงานแทน แต่มีข้อมูลจากด้านบนมาทำงานต่อเนาะก็เป็นท่าที่ผมชอบใช้นะครับ ถ้าอยากใช้ตอนนี้เข้าผ่านเว็บ mobile แต่ต้องเป็นเวอร์ชัน GPT Plus เท่านั้นเวอร์ชันฟรีเดือนหน้าเขาจะปล่อยให้ใช้ได้ ที่ชอบมาก ๆ คือความ clean ของหน้าตาที่เป็นแบบนี้เลยเนาะแต่บอกเลยว่าเขาไม่ได้หยิบมาจากทุกแหล่งข้อมูล เขาจะหยิบแค่จากแหล่งที่น่าเชื่อถือเท่านั้นมาให้เราใช้แล้วเมื่อเช้าอ่านของใครสักคนก็ไม่รู้บอกว่าถ้าอยากให้เว็บไซต์ของเราเป็นเหมือน Google Search หามาเจอ มันมีบอทตัวหนึ่งของเขาที่ชื่อว่า OIA Search Bot นะครับโอ้ตอนแรกหามานานมากแล้วหาไม่เจอเนาะปอนลองดูว่าเนี่ยสมมติว่าเราใช้มันเหมือน Google เลยไม่ต้องเข้า Google แล้วใช้มันในการหาเว็บไซต์จะเป็นยังไงนะครับ เจ้าของเว็บไซต์ก็คือถ้าเราทำเว็บและอยากให้ OpenAI มาหาข้อมูลในเว็บไซต์เรา เราต้องเปิดอันนี้ใส่ไว้ในเว็บไซต์ของเรา ก็ต้องไป search Google ถึงจะเจอเว็บไซต์นี้อยู่ดี แหล่งที่มาบางอันมันก็ยังไม่ได้เนาะอ่ะเดี๋ยวลองดูPerplexity ก็ตอบไม่ได้อยู่ดี เอาจริงๆ OpenAI ตอบคำถามนี้ได้ดีกว่า ที่เขาไม่ได้ไปดึงจากเว็บของเขาเองด้วยนะ ไปดึงจาก Business Insider นะครับ บอทตัวนี้อ่ะแต่ผมต้องไป search Google อยู่ดี เพื่อที่จะได้เจอหน้านี้เนาะเอาจริงๆก็ถือว่า search ได้เก่งกว่านะแล้วคำตอบที่ผมต้องการ อันนี้ก็ make sense กว่านะครับงั้นลองต่อแบบนี้เลยก็อัปเดตมาก ๆ อยู่ สิ่งที่ ChatGPT เวอร์ชัน Search ยังทำไม่ได้ 1 ยังทำในโหมด Canvas ไม่ได้ เดี๋ยวกำลังจะมา ยังทำในโหมด O1 ไม่ได้ เดี๋ยวกำลังจะมา แล้ว search ข้อมูลพวกเรื่องช้อปปิ้งแบบเนี้ยยังทำไม่ได้ แต่ถ้า search เรื่องท่องเที่ยวนะครับมี direction ด้วย Husset อ่ะ Summer House โคที่ไหนเนี่ยสยามสแควร์วันเพิ่งรู้นะเนี่ย กด direction ปุ๊บไปไหน ไป Google Map ที่มาคือดึงมาจากเหล่านี้นะครับ กด call ได้ด้วยเหรอ โอ้ทำไมมาเยอะเนี่ยช้อปปิ้งกับ Travel กำลังจะมาแบบ full loop นะครับ แล้วก็พอ O1 มาก็น่าจะทำให้ search ได้ลึกขึ้นแข่งกับ Perplexity ได้อะ Perplexity เขาทำมาก่อนเนาะเขาก็มีเวลาในการ develop ของเขานะครับ ความ clean แบบนี้ความเร็วแบบนี้ทำให้เราอาจจะไม่ต้องเปิด Perplexity หรือเปิด google.com อีกต่อไป เดี๋ยวมาลองดูกันว่า Google กับ Perplexity จะรับมือยังไง ส่วนผมนั้นต้องไปคิดก่อนว่าต้องยกเลิก Perplexity ไหม อย่างเดียวที่ดีตอนนี้คือเลือกโมเดล Claude ใน Perplexity ได้ ไม่งั้นกด